ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะวันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตที่ ใหญ่มากนะเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับตัวเกม Killing Floor 3 นะฮะวันนี้ PoliceDom 51 ก็จะมาอัปเดตข่าวสารอาหารแห้งเกี่ยวกับ Killing Floor 3 กันนะฮะวันนี้นะครับเป็นข่าวใหญ่มากนะสำหรับตัวเกม Killing Floor 3 นะฮะคือทาง Developer Tripwire นะเขาได้ประกาศ delay การปล่อยตัวเกมเต็ม โดยที่เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลย หลังจากที่ตัวเกมได้เปิด beta แล้วก็รับ feedback มา ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะผมเองก็ตกใจนะ พอดีผมก็เพิ่งทำคลิปไอ้รีวิวตัว beta เนี่ยยังไม่เสร็จเลย คือช่วงนี้ผมติดงานกับ4ทุ่มทุกวันนะ งานหนักมากนะ จนแทบ ทำคลิปรีวิวตัว beta Killing Floor 3 ได้ช้ามาก พอมาเจอข่าวนี้นี่คือผมต้องหยุดทำคลิปเลยนะ <laughs> คือมาอ่านแทนโอ้โห คือทาง Tripwire เขารับฟังเสียงผู้เล่นจริงๆนะคือคงจะโดนด่าเยอะแหละนะในเรื่อง feedback นะเพราะว่าภาพรวมคือคนด่ากันเพียบเลยนะ ทั้งในตัวทาง Discord Official เอง แล้วก็ทางฟอรัม Tripwire เองนะหลังจากที่เขารับ feedback จากผู้เล่นทุกคนนะที่เข้าร่วม beta นะ โดยข่าวดีมันอยู่ตรงนี้ฮะทุกคนใครที่ไม่ชอบระบบตัวละครผูกกับสายอาชีพนะหรือก็คือระบบ Hero Shooter เนี่ยทาง dev Tripwire เขาได้ตัดสินใจเอาออกนะฮะเรื่องระบบ Hero Shooter คุณสามารถที่จะเลือกตัวละครแล้วก็สายอาชีพอะไรก็ได้ ตามแผนในตัวเกมที่จะปล่อยตัวเต็มนะ แล้วเขาจะปรับเรื่องในเรื่องของperformance นะทางในเรื่องของ interface UX UI ด้วยนะ เรื่องระบบแสงแล้วก็อาวุธให้มันมี impact มากขึ้นนะนี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ ดีมากๆดีโคตรเลยนะ ผมก็ดีใจนะ ซึ่งส่วนตัวผมต่อให้เกมจะ delay ไปยังปลายปีหน้า ผมก็รอได้นะ ไป improve ให้ตัวเกมมันดีกว่านี้หน่อย แล้วก็รับเนี่ยฮะรับฟังเสียงจาก feedback ผู้เล่นคือเป็นเรื่องดีมากนะ เป็นเรื่องดีมาก นี่ก็คือข่าวสารสั้นๆสำหรับอัปเดตเกม Killing Floor 3 นะ คือจะบอกงี้ฮะผมกำลังนั่งทำคลิปใกล้เสร็จแล้วนะผมกำลังนั่งด่า Tripwire เลยด้วยซ้ำนะว่า ถ้าตัวเกมมันปล่อยวันที่ 25 เนี่ย คงไม่จะแก้ไขทันนะ คงได้ต้อง delay แน่เลย สรุป delay จริงนะฮะ delay จริง ซึ่งถือเป็นเรื่องดีมากนะ แล้วทีนี้เนี่ยคลิปนี้ผมก็จะมาถามคุณผู้ชมว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปรีวิวตัว beta ต่อไหมนะ ตัว Killing Floor 3 beta ต่อไหมเพราะผมทำคลิปนี้รอบไปครึ่งชั่วโมงเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเนี่ยผมว่า น่าจะคืนนี้น่าจะได้อัพ แต่แบบพอมาเจอข่าวนี้นี่คือ คุณคิดอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะรีวิวตัว beta ดีไหมเพราะผมด่าไปเยอะนะด่าไปเยอะนะพูดตรงในคลิป คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับข่าวสารสั้นๆนะ แต่นี่คือถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วคุณผู้ชมก็รอติดตามกันดูนะในเรื่องของการ delay ตัวเกม แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร Killing Floor 3 ด้วยนะฮะในทุกๆเดือน แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Facebook Killing Floor 3 Thailand นะครับ ก็กลุ่มนี้เขาก็จะอัปเดตข่าวสารแล้วก็รับปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับตัวเกม Killing Floor ทุกภาคนะ โอเค ผมมาอัปเดตเท่านี้แหละ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับแฟนเกม Killing Floor ทุกคน